สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารอร่อยอร่อยนะคะ เมนูที่จะพาทุกคนมาทำนะคะ คือเมนูตุ๋นหมูสามชั้นใส่ผักกาดดองจ้ะทุกคนนะคะ ตุ๋นใส่หม้อแรงดันนะคะ ส่วนวัตถุดิบตัวอื่นของเรานะคะ อันนี้มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ อันนี้จะเป็นพริกไทยป่นนะคะ คือบดมาแล้วจ้ะทุกคนนะคะค่ะ แล้วก็มีเกลือนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนนะคะอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำนะคะ น้ำสำหรับที่เราจะไปตุ๋นนะคะ ตุ๋นหมูสามชั้นของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำตุ๋นข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยนำลงไปราดบนตัวหมูสามชั้น จะได้อร่อยอร่อยจ้ะทุกคนนะคะ เป็นเครื่องปรุงต่างๆนะจ๊ะ ที่เราปั่นนะคะ ปั่นแล้วนะคะ แล้วก็พักใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาผสมวัตถุดิบตัวอื่นนะคะสำหรับจะไปทำตุ๋นหมูสามชั้นนะคะ ด้วยหม้อแรงดันไฟฟ้าของเรานะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้า จากนั้นนะคะ เติมน้ำสะอาดลงไปจ้า ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายก่อนนะจ๊ะ จ้ะทุกคนนะคะ หลังจากน้ำตาลปี๊บของเรานะคะ เริ่มละลายดีแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงวัตถุดิบตัวอื่นลงไปจ้า ใส่เกลือลงไปจ้า ตามด้วยนะคะ ซอสภูเขาทองจ้ะทุกคนนะคะ ก็ซอสหอยจ้า ถ้าเรา มาทำน้ำตุ๋นข้างนอกนะคะ ทุกคนนะคะ มันจะอร่อย มันจะเข้มข้นนะคะนะคะ จากนั้นนะจ๊ะทุกคนใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะเหยาะนะคะซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ประมาณสักสามหยดจ้ะทุกคนนะคะนะคะ คนส่วนผสมต่างๆให้ละลายจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ จากนั้นนะจ๊ะทุกคนนะคะ เราเพิ่มนะคะ น้ำสะอาดลงไปอีกจ้า จากนั้นนะจ๊ะทุกคน ใส่นะคะ หมูสามชั้นของเราลงไปจ้า จากนั้นนะจ๊ะใส่น้ำนะคะ ที่เรา น้ำตุ๋นนะคะ หมูสามชั้นของเราลงไปเลยจ้า ที่เราทำไว้อาจารย์นะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้า ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะตั้งเวลานะคะ ไว้ที่สามสิบนาทีนะจ๊ะ ค่ะนะคะสามสิบนาทีจ้ะทุกคนนะคะ เนี่ยจ้ะค่ะว้าว สวยงามมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ ร้อนๆละอูละอูนี่จ้ะนะจ๊ะ ตุ๋นหมูสามชั้นผักกาดดองของเรานะคะ น่ากินสุดๆเลยจ้ะ วันนี้ก็ได้พาทุกคนมาทำเมนูตุ๋นหมูสามชั้นผักกาดดองใส่หม้อแรงดันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ